ขณะนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่สนามบินหาดใหญ่นะคะวันนี้ทางท่าน พลตำรวจเอกทวี-สอดส่องนะคะอยู่กับเราแล้วก็ทางคุณท่านสสกอบแก้วพิกุลทองนะคะคุณสสศรียดาปริมาพันธ์ค่ะแล้วก็ทางท่านวิภูแถลงนะคะแล้วก็ดิฉันเองที่วันนี้เราได้เดินทางมาที่หาดใหญ่เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยอยู่ในขณะนี้ปัญหาที่เราได้พบเห็นอย่างแรกเลยนะคะก็คือตอนนี้มีพี่น้องประชาชนที่ยังติดค้างอยู่ที่สนามบินนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าปริมาณน้ำยังสูงรถใหญ่มีความยากลำบากในการที่จะเดินเข้ามาเดินทางเข้ามาถึงตัวของสนามบินเองและสิ่งหนึ่งที่เราได้ให้ข้อเสนอแนะนะคะในเรื่องของการดูแลกลุ่มผู้สูงอายุนะคะกลุ่มผู้ป่วยแล้วก็กลุ่มผู้เปราะบางที่ติดค้างอยู่ในสนามบินนี้ก็คือการเปิดห้องนะคะเปิดพื้นที่ให้สามารถที่จะพักผ่อนได้นะคะในช่วงที่พักคอยก่อนที่จะไปจุดต่างๆต่อไปซึ่งทางพวกเราเองก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากทางท่านผอ.สนามบินนะคะว่าเราอยากที่จะให้มีการบริการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่พักก่อนนะคะที่พักที่ผู้ป่วยที่อยู่ข้างนอกนะคะถ้าเดินทางมาถึงที่สนามบินแล้วเนี่ยสามารถมาพักคอยเพื่อที่จะบินไปตามจุดต่างๆได้เพื่อที่จะทำการรักษานะคะตรงนี้ก็จะอำนวยความสะดวกให้ทางสนามบินมีอาหารมีน้ำดื่มให้นะคะโดยทางสายการบินก็มาช่วยกันหลายสายการบินทั้งนี้มาจากทางภาคเอกชนก่อนนะคะแล้วก็ที่เรา กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ก็คือในเรื่องของสาธารณสุขนะคะว่าคุณหมอน่าที่จะมีการเพิ่มเติมเข้ามาในพื้นที่ให้ระดมกันเข้ามานะคะเพื่อที่จะมาตั้งศูนย์เพื่อที่จะดูแลกลุ่มผู้เปราะบางได้ แล้วก็ผู้ที่ ต้องการยาก่อนนะคะซึ่งทางท่านทวีเองตอนนี้ก็ได้ประสานในส่วนของเตียงพักจากทางหน่วยทหารนะคะให้เข้ามาเสริมอยู่ในพื้นที่ทาง สนามบินหาดใหญ่นี้ให้ทุกคนที่เข้ามาพักนั้นสามารถที่จะเตรียมพร้อมก่อนที่จะบินออกไปรักษาที่โรงพยาบาลต่างๆได้ค่ะก็เชิญท่านทวีค่ะ
ครับก็เรียนทางพี่น้อง ที่ห่วงใยผู้ประสบภัยที่หาดใหญ่และที่ภาคใต้นะฮะปีนี้ก็รู้สึกภัยอุทกภัยถือว่ายิ่งใหญ่มาก ขณะนี้ก็ สนามบินก็กลายเป็น ที่พักของผู้ประสบภัยก็เนื่องจากว่าวันนี้จะมีเครื่องบิน เรายังเดินทางได้อยู่ไปได้กรุงเทพในในจังหวัดต่างๆของหาดใหญ่เนี่ยแต่พอบินมาถึงหาดใหญ่แล้วไม่สามารถ เดินทางออกจากสนามบินได้ แล้วก็ผู้ที่มาถึงสนามบินหาดใหญ่ก็ ไม่สามารถเข้ามาได้ดังนั้นวันหนึ่งประมาณสี่สิบเที่ยวนะฮะคนก็พันกว่าคนเนี่ยก็กลายเป็นผู้ผู้ที่ต้องมาพักที่นี่ ถ้า หลายคนก็อยู่กันห้าวันอยู่กันหลายๆวันแล้วก็ในจำนวนนี้อย่างที่ท่านรัฐมนตรีธีรรัตน์พูดอ่ะก็มี ผู้สูงอายุผู้ป่วยแล้วก็ในส่วนหนึ่งของสนามบินก็มีหมอมาช่วยแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าจำนวนคนจำนวนมากและอาหารการกินก็ต้องมาจากกรุงเทพอันนี้ก็อยากจะ สื่อสารว่าวันนี้ถ้าการเดินทางมาอยากให้ดูเส้นทางเพราะขณะพวกเราเนี่ยมีการเตรียมที่อยากจะเป็นคล้ายๆเป็นจิตอาสาอยากจะเข้าไปดูแลชาวบ้านเนี่ย รถ ที่เราเตรียมไว้รถขนาดใหญ่วันนี้น้ำท่วมมากก็มาไม่ได้กำลังรออยู่แล้วก็ที่เราได้รับทราบได้รับรายงานคือวันนี้ระบบการสื่อสารก็เหมือนจะล่มนะฮะคือคน เราทราบว่ามีคนที่อยู่กับบ้าน อยู่กับบ้านเรือนการเร่งด่วนวันนี้คือต้องการที่อยากจะช่วยเรื่องอาหารเข้าไปในบ้านต่างๆกับ เร่งด่วนอีกอันคือเอาคนป่วยซึ่งถ้าเราติดต่อจากกรุงเทพติดต่อได้แต่ว่าถ้าคนที่นี่ เราบอกประสานให้ติดต่อเพื่อไปช่วยเขาติดต่อกันไม่ได้เนี่ยบางบางแห่งเนี่ยทราบว่ารายงานเป็นเป็นญาติของนายตำรวจระดับนายพลเนี่ยอายุเก้าสิบปี แต่คนก็เข้าไปช่วยไม่ได้อันนี้ก็คือปัญหา ทุกคนก็ทราบว่านาทีนี้ก็คือการอยู่รอดเป็นชีวิตของทุกคนมีความสำคัญแล้วก็ทางการท่าของสสนามบินหาดใหญ่ ทางผอ.และผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้ทำอย่างเต็มที่นะเราจะเห็นว่าที่นอนอยู่นี่ก็เป็นพันคนแล้วก็ดูเรื่องอาหารดูเรื่องที่พัก เป็นจนกระทั่งขยายเอาไปอยู่อีกที่หนึ่งอันนี้คือสภาพที่เราเห็นแล้วก็หวังว่า เราวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งถ้าถามชาวบ้านเนี่ยก็ที่ประสบภัยก็อยากจะให้มี มีฝูงโดรน ที่เอาอาหารไปให้กินก่อนนะแล้วก็อีกอันหนึ่งอยากได้ กลุ่มเจ็ตสกีเข้าไปช่วยคนออกมาแต่ว่าการ จะช่วยเหลือในระบบอื่นๆแม้แต่ทางราชการทำแต่ว่า ความรวดเร็ว วันนี้ถ้าขณะนี้คือคนหลายวันแล้วก็สภาพที่เป็นห่วงคือเป็นห่วงสุขภาพของคนที่ประสบภัยอยู่อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่อยากจะให้เห็นบรรยากาศนะครับซึ่ง สถานที่แห่งนี้ก็ต้องต้องแม้จะมีพยาบาลดูแลแล้วก็แต่บางอย่างก็อาจจะต้องขยายทางทางผอ.การท่าขยายที่เป็นห้องแอร์ห้องทำงานก็เป็นห้องดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุที่กลุ่มเปราะบางแล้วบางคนอาจจะต้องฟอกไตตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็นี่คือบรรยากาศนะครับครับ
แล้วก็สำหรับผู้ที่ประสานส่งความ ขอความช่วยเหลือเข้ามาแล้วนะคะ ทั้งในส่วนของทางพรรคเพื่อไทย แล้วก็ในส่วนที่ได้แจ้งเข้ามาโดยตรง ในส่วนของทีมทำงานที่อยู่ในพื้นที่ในขณะนี้เราได้ประสานทางทีมกู้ภัยนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของทางพรรคเพื่อไทยที่เราได้เอ่อเอาเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ เรือที่เราได้ขนมาในวันนี้ก็อยู่ในพื้นที่ประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็โรงครัวที่จะประกอบอาหารนะคะ เราได้ตั้งศูนย์ที่จะประกอบอาหารขึ้น แล้วก็จะไปแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนต่อไป ก็ต้องนำเรียนว่าในขณะนี้ทุกภาคส่วนนะคะ ที่สามารถลงมาช่วยเหลือได้ ก็หาดใหญ่ยังต้องการความช่วยเหลืออีกมากนะคะ แล้วก็ ยังมีผู้ที่ยังค้นหาไม่พบนะคะ ประสบติดอยู่ในบ้าน ถ้าหากว่ามีจุดไหนที่สามารถสื่อสารออกมาได้ ก็ขอให้ส่งข้อความมาหานะคะ ตามช่องทางที่เราได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ ก็คือทางศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทย แล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยในแต่ละพื้นที่ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยาก อยากสื่อสารไปยังพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า ภาวะในตัวเมืองหาดใหญ่วิกฤตถึงขณะนี้ฝนยังตกมาต่อเนื่องน้ำยังไม่มีท่าทีที่จะลดลงนะครับผู้คนยังติดอยู่ในบ้านเยอะแล้วน้ำไหลเชี่ยวเรือหางยาวที่มาช่วยในพื้นที่ก็มีปัญหาว่าเจอกระแสน้ำเชี่ยวซึ่งบางช่วงอันตรายมากนะครับอาจจะพลิกคว่ำได้ง่ายนะครับวันนี้คนไทยที่มีเรือว่างๆนะครับเรือเจ็ตสกีอะไรพวกนี้นะครับถ้าสามารถเป็นจิตอาสาส่งมาช่วยที่หาดใหญ่ได้ก็จะดีเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้เรือจำนวนมากวันนี้ที่ผู้ประสบภัยส่งข้อมูลว่าญาติติดอยู่ในบ้าน บริเวณหมู่บ้านหลังโน้นหมู่บ้านหลังนี้ ปรากฏว่าบ้านมันจมน้ำหมดนะครับไม่สามารถดูบ้านเลขที่ได้เลยนะครับ แล้วโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้เพราะว่าที่นี่ไฟฟ้าไม่มีใช้เพราะฉะนั้นผู้ประสบภัยที่อยู่ตามบ้านเนี่ย เอ่อเวลาติดในบ้านเนี่ยคนที่ไปค้นหาเนี่ยไม่สามารถติดต่อได้ไม่สามารถมองบ้านเลขที่ได้ทำให้การค้นหายากมาก ตอนนี้ต้องช่วยกัน ดำเนินการค้นหาเป็นโซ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 นไปนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะฮะเพราะงั้น ในพื้นที่หาดใหญ่จำเป็นต้องใช้เรือจำนวนมากเพราะฉะนั้นจังหวัดใกล้เคียงใครที่มีเรือที่สามารถมาช่วยได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวหาดใหญ่อย่างยิ่งครับก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับที่สามารถช่วยได้นะครับมาช่วยชาวหาดใหญ่ด้วยกันเพื่อเซฟชาวหาดใหญ่ให้ปลอดภัยมากที่สุดครับ
ที่มาจากสายการบินเนี่ยก็ยังไม่มีอาหารฮาลาลแล้วก็ส่วนของบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยก็จะเป็น อ่ารสหมูมากกว่า แต่ที่เฉพาะที่ที่เจอที่
ใช่ค่ะ ไม่ ไม่มีฮาลาลค่ะ
ใช่ครับ
ยกเว้นครัวการบินไทย เพราะเรามีหลายแห่งมาค่ะค่ะ
ใช่ใช่ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมาม่าพวกอะไรที่
มาม่าเนี่ยจริงๆต้อง
มันเรารู้ยังไงแต่มาม่าเป็นฮาลาลอย่างนี้ใช่ไหม
ดี
ครับผมก็มีถ้าเป็นรุสกีกับสดาเนี่ยสองอย่างนี้นะเวลา
ค่ะ แต่ของพี่ผิวมีบาง บาง บางวันก็มีฮาลาล บางวันก็ไม่มีค่ะ
ใช่ แต่ว่ามาเรามาไม่ทันตลอด
ใช่ใช่ค่ะ มัน มัน มันน้อยค่ะ อันนี้ยอมรับเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> ใช่ครับ
คือมีปัญหาเรื่อง เรื่อง เรื่องอาหารนี้ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะพยายาม จะติดต่อทางสำนักจุฬาด้วยให้มาช่วยนะ
ครับ ได้ครับ